อาวุโสเนี่ยต้องได้ก่อน
ครับ
ค่ะ
แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพลเอกธีรชัยเนี่ยครับท่านเป็นอยู่คุมหน่วยกำลังมาตลอดนะครับตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการกองพลที่สองรักษาพระองค์ เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับคุมกำลังมาตลอดนะครับในขณะที่พลเอกปรีชานะครับอยู่สายกิจการพลเรือนหรือสายกลที่เขาเรียกนะครับสายกลนะครับเพิ่งจะมาขึ้นแม่ทัพภาคที่สามตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นผบ.ทบ.
อืม อืม ค่ะ เป็นผบทบ
นั่นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเหมาะสม ศักยภาพการคุมกำลังการอะไรแล้วเนี่ยผมว่าพลเอก ธีรชัยเนี่ยมีความเหมาะสมมากกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงความสัมพันธ์พลเอกธีรชัยกับบิ๊กโด่งก็ดีซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
อ่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ดี
ประวิตร น้องรักค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพลเอกธีรชัยได้เปรียบ
อืม
นะครับได้เปรียบวันนี้เท่าที่ทราบก็คือตอนนี้บัญชีโยกย้ายอยู่ในระดับกระทรวงแล้วล่ะ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีคำสั่งออกมานะครับ
อืม แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าสายการสนับสนุนจะแน่นปึกสำหรับพลเอกธีรชัยนาควานิชที่เป็นทั้งน้องรักของพลเอกประวิตรเป็นทั้งเพื่อนรักของผบทบคนปัจจุบันแต่ก็น่าคิดตั้งแต่การขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สามของพลเอกหรือว่าตอนนั้นเป็นพลโทปรีชาเหมือนกันว่าเอ๊ะจากสายกิจการพลเรือนขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคสามตอนที่พี่ชายเป็นผบทบแล้วไอ้โอกาสที่จะขึ้นเป็นผบทบตอนพี่ชายเป็นนายกซึ่งมีอำนาจเยอะสุดเนี่ยมันจะมีกระแสแรงกว่าหรือเปล่านะคะเพราะว่านอกจากการดูในลำดับอาวุโสก็ต้องดูความเหมาะสมและความสามารถด้วยนี่คือติ่งหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้เมื่อครั้งที่มีกระแสมากๆ
อ่า ใช่ ใช่ คือแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับพี่ศรีเคยพูดคือสมัยจอมพลถนอมนะครับ
ค่ะ
ตระกูล ตระกูลกิติขจรนะครับก็ผูกขาดอำนาจมาหลายปีนะ
อืม
นะครับแล้วก็ถูกเสียงโจมตีวิพากษ์วิจารณ์กันรุนแรงในสุดก็อยู่ในอำนาจไม่ ไม่ได้นานครับก็ไปทีนี้ถ้าหากจันโอชาขึ้นมาอีก
ไม่ ค่ะ
นะครับในกองทัพเขาจะคิดยังไง
อืม ค่ะ
นะครับยิ่งพลเอกประยุทธ์ท่านก็บอกมาตลอดนะครับว่าเฮ้ยผมไม่อยู่ในอำนาจหรอกผมแค่เป็นนายกคนเดียวผมก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะเริ่มนับถอยหลังแล้วเห็นบอกหกเจ็ดเดือนค่ะ
นะฮะ นับถอยหลังนะ ครับถ้าเอาคำของคำของ คำพูดของท่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็ยังเชื่อว่า ท่านก็ไม่น่าจะให้น้องชายของท่านนะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในเมื่อท่านไม่ต้องการที่จะอยู่ในอำนาจแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตแสดงความเห็นส่วนตัวนะคะยี่สิบสองพฤษภาคมเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดิฉันไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ว่าการยืนยันเนี่ยจะยังคงเป็นแบบนี้อยู่อ่ะคุณศรี
ก็เสริมเสริมที่คุณ
ค่ะ
บุญกลมเล่าให้ฟังคือสมัยจอมพลถนอมอ่ะ
ค่ะ
มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็ ในในชื่อคณะรัฐมนตรีทั้งหมดน่ะมีชื่อพลตำรวจตรีสง่ากิติขจร
ค่ะ
น้องชายท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ช่วยระดับเพื่อน่าจะเป็น
อ่า ที่เมื่อนำขึ้นทูลเกล้าก็มีรับสั่งโทรเอ๊ะไม่กลัวเขานินทาหรือ เอาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
จอมพลถนอมกลับทำเนียบ สั่งให้ถอดชื่อคุณสง่าออกทันทีเลยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าถอดแล้วก็สั่งให้ เอาบัญชีใหม่เนี่ยไปประกาศทางวิทยุประเทศไทยทันที
ค่ะ
ก็ประกาศให้
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไหม
เป็นไงคะ
เออมันนอกจาก <laughs> ชื่อสง่าจะหายไปแล้วชื่อคุณกมล วรรณประภาอาจารย์กมลวรรณประภาซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยหายไปด้วย
เออ อ๋อ
<laughs> มันเลยคน
ไม่หายแค่คนเดียว
มันหายเกินเกินไป
หายเกินคาดนะคะเอออาการแบบนี้ต้องร้องเพลงของคุณอริสมันค่ะ
หายเกินคาด
ใจไม่ด้านพอนะคะ
ไม่ใช่ คือแต่แต่อาจารย์กมลท่านยังอยู่นะเป็นแต่แต่บัญชีใหม่ที่พิมพ์พิมพ์ท่าไหนไม่รู้หายไป
ค่ะ หายไป อ๋อ คือในทางปฏิบัติยังอยู่แต่ชื่อเนี่ยหล่นไปโอ้หัวใจนี่อยู่ที่ปลายเท้าเลยนะคะ
อยู่ หล่นไป
ถ้าหล่นกันแบบนี้
แต่เนี่ยแต่แต่แต่คำ ที่ท้วงติงเรื่องญาติเรื่องอะไรเนี่ยมันคนก็ถือกันฮะอย่างนี้
ค่ะ อื มอ่า
ทีนี้เรามาดูในเรื่องกองทัพสักนิดนะฮะ
ค่ะ
คือในกองทัพ กำลังหลักกำลังรบจริงๆมันก็มีสามเหล่าราบม้าปืน <laughs> ก็รู้ๆอยู่นะฮะ
อ่า ค่ะ
ราบม้าปืน ทีนี้ เเราจะยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งนะฮะ ในการขบฏเมษาฮาวายวันที่ยี่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ที่ พลตรีมนูญกิจรุ่งขจรนะฮะตอนนั้นพันเอกนะฮะ กับพลเอกประจักษ์สว่างจิตพวกนี้ ยกกำลังสี่สองกองพัน
อืม
ก่อการรัฐประหารใช่ไหม ทีนี้ ตอนนั้นก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าก็เสด็จไป ไปโคราช
อืม
นะฮะคุณเปรมอยู่นั่น กำลังต่อต้านก็มี ทางภาคอีสานนี่ก็มีอยู่สามสี่กองพัน
ค่ะ
ในกรุงเทพเนี่ยที่มีกำลังหลักต่อต้านจริงๆก็มีอยู่สองกองพัน
ค่ะ
คือกรมทหารไอ้กองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ ที่บางกระบือ
ค่ะ
กับปตอพันหนึ่ง ทีนี้ ตอนนั้นนะมันโชคร้ายมพันสี่เนี่ย ไปซ้อมรบที่ปราจีน
อืม
ตอนนั้นมพันสี่อยู่ในความควบคุมพันตรีณรงค์ จารุเสรณี
ค่ะ
นะ ที่ปตอพันหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในควบคุมของ พลตรีสำเภาชูศรีซึ่งตอนหลังท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะ
ค่ะ
ก็เอาใช้กองพันเดียวเนี่ยมาต้าน
อ๋อเหรอคะ
ตีไอ้สี่สองกองพันกระจุยนะ
โอ้ <laughs> แค่หนึ่งเนี่ยนะคะ
เพราะว่าปตอพันหนึ่งเนี่ยมันรถถังไอ้ไอ้ปืนปตอมันยิงกลนะ
อืม
รถถังยิงกล
ค่ะ
มันยิงต่อสู้กับอากาศยานเนี่ยกำลังหลักลบหลักมันหนักนะฮะที่ถ้าเราดูการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ย
ค่ะ
ดูว่าจะมีรัฐประหารไหมต้องดูกำลังพวกนี้แหละเพราะมันมีหนึ่งกำลังที่รัฐประหารจริงๆก็มีหนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
อืม
สิบเอ็ดรักษาพระองค์
อืม ราบสิบเอ็ด
พลเก้าอะไรเงี้ยนะฮะมันอยู่
ค่ะ
สมัยตอนตอนนั้นที่สมัยจม คุณฉลาดหิรัญศิรินะฮะ ก็เคยมีครั้งหนึ่ง มีข่าวรายงานเข้ามาว่าจะมีการรัฐประหาร ก็ไปถามพลเอกกฤษศิวราท่าน
ค่ะ
บอกว่า มันรัฐประหารบอกปล่อยมันบอกอ้าวประชาชนเดือดร้อนสิ
อ่า
ว่ากลัวอะไรมันไม่มีแค่สามพันนะ
อืม
ถ้ามีแค่สามกองพัน
ค่ะ
นะแล้วก็มาจริงๆมาท่านท่านบอกเข้ามาก็ถือมัน
<laughs> ผลปรากฏว่าก็เป็นอย่างที่ท่านว่าไหมคะ
หาอย่างที่ท่านว่าเพราะมันไม่มีกำลังแค่นั้นมันจะทานอะไรกับทางผบ.ทบ.ทางก็สู้นะ
อืม อืม ค่ะ
ปัญหาที่ต้องดูคือ อย่างที่คุณบุญกรมพูดนะฮะ ตอนนี้ทหารในหลักเราเราทางทัพเนี่ย ก็ สนับสนุนพลเอกธีรชัยนาควานิชเพราะว่า ถ้าพูดแล้วตรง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 กันนะ เขาสงสัยถึงคุณปรีชาจันทร์โอชาจะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ได้ไม่เคยกล้าพูดกล้าขวางหรอกนะ
อืม
ถ้าจะเอาจริงๆ แต่จะเอาอยู่หรือเปล่า
อืม
อันนี้คือปัญหาสถานการณ์มันอยู่มองตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนกับเพราะว่าคุณปรีชาเนี่ย ท่าน มาโตในสายกิจการพลเรือนแถมยังไม่ได้เป็นบูรพาพยัคฆ์ด้วย
อ๋อ
ท่านโตในกองทัพภาคที่สามและวันนี้บูรพาพยัคฆ์ทั้งหมดมาคุมกองทัพอยู่นี่
อ๋อ อืม
นะ ถ้าคุณธีรชัยท่านคุมงานรักษาความมั่นคงและอยู่กับบูรพาพยัคฆ์มาตลอด
อืม
ต้องต้องมองอันนี้
คือดูด้วยความเหมาะสมแล้วประการทั้งปวงนะคะพลเอกธีรชัยเนี่ยมาเหนือ
อ่า อ่าแต่ถ้าบอกว่าท่านเหมาะสมไม่เหมาะสมมันก็เหมาะสมทั้งนั้นถ้าใครอยากตั้งอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
แต่แต่เอาแล้วคุณแก้สถานการณ์ได้ไหม
อ่า
ที่สถานการณ์ตอนนี้มันมีอะไรล่ะ
ค่ะ
ก็ สถานการณ์ที่อ่านง่ายสุดคือการไม่ไม่ยกเลิกกฎอัยการศึก
อืม
ไม่ใช่ไว้ปราบเสื้อแดงไม่ <laughs> ปราบอะไรแค่นี้นะ มันแสดงว่า ป้องกันไม่มีการเคลื่อนกำลัง นะออกมา
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวเล่าหรือดูที่วันที่สิบห้าจะระเบิดเบิ่มร้อยจุดวันที่สิบเก้าจะมีอะไรอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอก
ค่ะ
แต่ที่เห็นแน่ๆคือ ทหารทางฝ่ายคสช.เขาต้องกุมอำนาจทางทหารอย่างเต็มที่
ค่ะ
ทีนี้พอ แต่งตั้งโยกย้ายคราวนี้ก็ต้องดูซิว่าถ้า สมมติว่าอย่างสมมติว่าคุณธีรชัยจะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ต้องดึงคนของท่านมาเตรียมรับไว้ ให้แน่ใจว่า ท่านเอาอยู่นะท่านสั่งการแล้วสั่งแล้วมันต้องฟังนะ
อ่าคุมได้ ค่ะ
นะ เพราะในงานสั่งการของเวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆเนี่ย ในห้องยุทธการกองทัพบกเนี่ย มันจะมี หน่วยงานผู้แทนหน่วยงานต่างๆอยู่นะ แล้วก็มีหน้าห้องจะมีห้องแดงเขาเรียกห้องแดง
อืม
คือในห้องเป็นห้องเล็กๆเอ่อเปิดไฟสีแดง
ค่ะ
เพื่อให้เสนาธิการเข้าไปนั่ง ไฟสีแดงนี่ทำให้คนเรามีสมาธิ
อ๋อ
เวลาคิดอะไรเนี่ย
โอ้
แล้วพวกเสเขาจะต้องไปนั่งผลัดกันคนละชั่วโมง
แม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเครื่องแบบเป็นลายพรางสีแดงบ้างนะคะเผื่อจะมีสมาธิตลอดเวลา
มันสถานการณ์อย่างเงี้ยต้องต้องดูดูว่า
อ่า
คือต้องเตรียมงานแค่นี้ไม่ใช่เพียงเตรียมงานเดือนกันยานะ
อืม
มันเตรียมงานว่าสมมติว่าคุณธีรชัยขึ้นคุณธีรชัยก็ต้องบอกคุณอุดมเดชละ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยากได้คนนี้ไปอยู่นะ
อ๋อส่งซิกส่งซิก
อ่าถ้าคุณปรีชาจะขึ้นอ่า มันจะได้
ก็ต้องส่งว่าคนนี้
ไม่นั้น พอบอสั่งแล้ว ผู้บังคับผู้ชาไอ้ผู้บัญชาการกองพลมันไม่ฟังอ่ะ
ผู้ใต้บังคับบัญชา อ่า
หรือผู้บังคับการกรมไม่ฟัง
ค่ะ
มาถึงผู้บังคับการกรมไม่ฟังผู้บังคับกองพันไม่ฟังสำคัญที่สุดผู้บังคับกองร้อยมันไม่ฟังเนี่ยก็ตายทั้งเป็นเหรอ
โอ้โอ้ อ่ะ
ใช่ไหม
ต้องตัดสินใจกันดีๆนะคะมีมีผลทั้งหนึ่ง
แต่สำคัญที่สุดแต่เขาตอนนี้ที่เราเห็นมองเห็นตอนนี้ คือการทาง ความขัดแย้งยังไม่เกิดขึ้นในหมู่คสชนะ
อืม อ่า
ในการทหารเขายังสามัคคีกันดีผมคิดว่าเขาคงคงคุยรู้เรื่องอะ
อ่าเพราะว่าดูเท่าที่การวางแล้วเหมือนจัดจังหวะกันดีพอสมควรเหมือนที่คุณบุญกลมได้บอกเนี่ยสรุปสิบเก้ามีอะไรคะ
อืม ฮะ
ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เพราะมีแต่ข่าวลือ
<laughs> อ่ะขอให้เป็นเหมือนสิบห้าก็แล้วกันนะคะสิบห้าลือแล้วคนยังแน่นห้างอยู่สิบเก้าลือกันอีกแล้วลอกนึงนี่ข่าวใหญ่ด้วยนะคะก็ขอให้เป็นแค่ข่าวลือทีนี้คุณสุภเกียรติบ้างค่ะคิดเห็นยังไงกับการโยกย้ายกลางปีครั้งนี้ของทหาร
อ๋อครับผมผมคิดว่าเราต้องดูที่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 ตัว พลเอกประยุทธ์กันนะฮะ
ค่ะ
คือ มันต้องทายใจกัน
อืม
ถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านคิดว่าจะต้องอยู่เป็นรัฐบาลหรือหรือปกครองประเทศต่อไปอีกสักปีสองปีเนี่ยนะ ท่านก็ต้องคิดถึงฐานกำลังทหาร
ค่ะ
นะฮะทีนี้โอกาสเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก้ำกึ่งครึ่งต่อครึ่งเหมือนอย่างที่เพื่อนผมทั้งสองท่านเนี่ยได้ได้ชี้แจงนะ คือระหว่างระหว่างพลโทธีรชัยนาควานิชกับพลโทปรีชาจันทร์โอชาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องรีบวางตัวมาตรงนี้ซะก่อน นะฮะเพราะว่าแต่ทั้งสองคนเนี่ยหมายความว่าถ้าเผื่อพลเอกประยุทธ์ยุทธอยู่นานเนี่ย ท่านก็ต้องเตรียมวางตัวไว้แต่ว่ามันเกิดติดขัดอย่างนี้ฮะ คือพลเอกอุดมเดชนั้น ท่านทำการโยกย้ายเมื่อปีที่แล้วไว้เมื่อวันที่สามเมษายนเนี่ย
อืม
เราเรียกว่าเรียกว่าเกือบเกือบจะเต็มมือเลยนะหมายหมายความว่า
อืม
สามารถที่จะ ต้องมันอยู่ในสายที่คือสั่งได้
อ่า
ไอ้เรื่องไม่มาตามนัดเนี่ยแทบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อ่า อืม
แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย ถ้าเผื่อว่า ถ้าเผื่อ ตำแหน่ง หรือความมั่นใจของพลเอกประยุทธ์ในคสชเนี่ย ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็จะต้องสำแดงเดช เอาสายที่สามารถสั่งได้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าน้องชายแกได้ไหม หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ที่ท่านไว้ใจ
อืม ค่ะ
แต่แต่ว่าในกรณีที่จะเอาน้องชายขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในสายตาคน คนเยอะแยะไปหมดเลย
อืมคนมองอยู่ค่ะ
นะคนมองเยอะเพราะฉะนั้นทางเลือกก็คือว่า เขาต้องปั้นคนที่เขาไว้วางใจได้อย่างยิ่งใหม่คน
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเพราะที่จริงแล้ว ตัวแกอาจจะรู้อยู่คนเดียว <laughs> แต่ไม่ไม่ไม่มีใครรู้เลยนะฮะ
อยู่ที่แป๊ะนะคะค่ะ
ฮะ นี่ผมผมก็คิดว่า อย่างไรก็แล้วแต่เท่าที่ได้อ่านอ่านสถานการณ์ตอนนี้ ความสัมพันธ์ ของภายในคสชเนี่ยคิดว่าอย่างแน่นหนานะฮะ การไล่ตีหรือการจะออกหมายจับอีกสี่ห้าคนในกรณีวางระเบิดศาลอาญาเนี่ย
อืม
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความควบแน่นของเขายังมีอยู่
อืม
เพราะเราอย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยคือนอกจากเป้าหลอกที่บอกว่าระวังเสื้อแดงจะลุกฮือระวังเสื้อแดงจะลุกฮือในเหนือในอีสานในไหนไหนไหนนะ
อ่า ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมันอาจจะเกิดอยู่ที่คนกันเองเนี่ยก็ได้ซึ่งอาจจะเจอหน้ากันทุกวันหรือวันต่อวันอะไรเงี้ยนะมันมันมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าอย่างไรเสีย
อ่า อ่า ค่ะ
ที่เพื่อนผม ผมผมตั้งเป้าแล้วก็คงจะถูกนะฮะ
ค่ะ
คือการวางพื้นฐานของกำลังทหารโดยเฉพาะ กองกองพลทหารราบที่หนึ่งนะกอง กองพลทหารราบที่สิบเอ็ด หรือแม้กระทั่งไกลไปอยู่ที่ กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดชลบุรีก็ตามปราจีนบุรีก็ตาม หรือแม้กระทั่งกองพลเก้าก็ตามที่กาญจนบุรีเนี่ยมันต้องมั่นใจพอสมควร
อืม
มิฉะนั้นถ้าสั่งแล้วไม่มาตามนัดจะยุ่งเลย
ค่ะอ่า
นะฮะเพราะฉะนั้น ในในกรณีอย่างนี้เนี่ย ผมผมคิดว่า เขาคงต้องหาทางประนีประนอมกัน
อืม
ภายในคสชนี่แหละ
อืม
คือคือถ้าจะตัดสินใจคนเดียวเนี่ย ก็ก็ก็อาจจะขัดใจเพื่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ใครผมผมก็จึงไม่กล้าชี้ขาดผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องตามดูกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอ่อ ความเหมาะสมนะคะความเหมาะสมการคุมกำลังได้กับความไว้ใจ
อืมอืม
ดูจากการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี
อืม อืม
ก็แถลงเองหมดนะคะ เพราะกลัวว่าคนอื่นแถลงแล้วมันจะไม่เป็นไปตามที่ได้มีการประชุมกัน ก็ดูแล้วว่าจะมีการตัดสินด้วยเหตุผลกลใดนะคะ พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูในส่วนของศึกคนดีในกระทรวงสาธารณสุขนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการระเบิดที่ศาลอาญาที่เอ๊ะวันนี้มีหน้ามีสิ่งที่น่าสังเกตหรือข้อสงสัยอะไร พักกันครู่เดียวค่ะ หยิบข่าวมาคุยกันต่อในช่วงที่สอง ช่วงนี้เราจะโฟกัสกันไปที่